โยโย่ตอนนี้อยู่ในโลกของผมบอนบอลโอ้โห ฮัลโหลวัยรุ่นอยู่กับผม เจ เอ็กซ์ บอนบอลนะฮะ วันนี้ก็เก็บตกคลิปเมื่อคืนเล่นกับเพื่อนๆมากับ RF Project สองหนึ่งสี่ห้า เป็นเรือที่เล่นยากมากนะครับ มาเรามาเล่นกัน อ้าว เจอคนไทยเว้ยเฮ้ยไปลุย แล้วก็ค่อยๆเดินเรือไปฮะ รู้สึกจะเจอบั๊กนะหกลำห้าต่อหกอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วเหรอนี่ ข้างหน้าเป็นใครไม่รู้มองไม่เห็นนะ ยังไม่ถูกสปอต อย่ามาใกล้ฉัน ฉันไม่ได้จรวดยิงเครื่องบินมา แป๊บตั้งครับผมกด ปะต่อเลย ฆ่ามัน อยู่ไหนกันหมดเนี่ย อยู่ไหนกันหมดนะ เจอแล้ว เรือบรรทุกเครื่องบิน ยิงก่อน เสียดายปืนมันยิงจากท้ายเรือนะ ถ้าไม่ยิงจากท้ายเรือมันจะเล่นง่ายกว่านี้เหมือน ซี จี เอ็กซ์ นะฮะ แต่พอยิงจากท้ายเรือมันเล่นยากเลย เฮ้ย ยากยากยาก อันนี้ยากมาก โอเค เราได้ใส่เขาก่อน เฮ้ยเฮ้ย bomber เฮ้ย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 ใจเย็น เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวนี้ bomber เขาไม่กลัวจรวดใหม่หรือไงวะ เฮ้ย ไม่ได้เอามาแค่นั้นแหละ <laughs> โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นอะไรอ่ะ เอาดิ มาดิ มาดิ เอาแม่งหนีว่ะ มาดิวะ เอานี่ก่อนแล้วกัน อ้าว อยู่โชว์ๆอย่างนี้ เรียบร้อยสิครับ เรียบร้อยหนึ่ง <laughs> อยู่ไหนกันอีก ไม้ค่าซะดีๆ เอส ต้องให้ปืนยิงเครื่องบินเราจัดการ bomber นะฮะ จะสอยจะบินมาหาเราใช่ไหมล่ะ ตกไปไซหนู ยังไม่ตกอีก เอาเอาเอายังไง ยังไง คนไทยเหรอ ต้องจัดการรับตี้คนไทยหน่อยนี่ไง เซตไปดิ เซตไปดิ โอ้โห เซตไปดิ เซตไปดิ อืม เรียบร้อย เรียบร้อยไหม โอ้โห ไปยมบาลเรียบร้อยฮะ น่าสงสารน้องเขาจัง <laughs> โอเคสักห้าต่อหกยังไปต่อได้ครับ โอ้เครื่องบินมานี่อะไร โดนใช่ไหม โดนใช่ไหม จะอะไร จะอะไร ตกไปซะ น่าจะมือใหม่หัดบินนะฮะ โอเค รับน้องกันหน่อย ตาเอ๋ตัวเอง ใครเนี่ย เจอเรือโหด โอ้ย ยิง ยิง เลือดเราไม่เต็มด้วย เอาว่ะ ลุยว่ะ โอ้โห ดีนะมันยิงไม่แรง มันมีปืนระเบิดไม่ใช่ปืนระเบิดวะ เรียบร้อยดิ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยฮะ เสร็จเรานะครับ หรือว่าเป็นบอทวะ ไม่แน่ใจ เอาเครื่องบินต่อ อืม จอดลำเดียวอย่างนี้เรียบร้อย บอกเลยว่าเรียบร้อย ฉันเก็บยับ เสร็จฉันแหละ อะไรก็ไม่รู้สบายเท่านี้มาก่อนนะฮะ เวลายิงเครื่องบิน <laughs> ดีนะมันเล่นเครื่องบินไม่เก่งนะมันเล่นเครื่องบินเก่งนี่ผมแตกไปแล้วนะ ดูดิ โอ้ เอาเรื่อง ยิงยับยับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะน่ะ มีเรื่องให้ฮาฮาตลอดเลยอะ <laughs> โอเค ยิงต่อครับ มา เจ้า player ปิดชื่อใช่ไหม ฉันขอยิงนายหน่อย แม่ เครื่องบินนายเป็นเครื่องบินที่ตลกมากเลยนะเนี่ย บางทีฉันเล่นเกมก็คลายเครียดได้เหมือนกันเวลาเจอนายนะ ขอบใจมากเลย <laughs> เรียบร้อยฮะ เสร็จฉันแหละลำนี้เป็นลำ เป็นเกมแรกนะฮะที่ยิงแล้วรู้สึกสบายใจมาก ไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่ นอกจากเครื่องบินเมื่อสักครู่นี้ มีความสุขจังเลย ไปดูตาต่อไปครับ โอ้ด่านนี้ เราจะคุ้มกันเครื่องบินก่อนเลยแล้วกัน เพราะว่าด่านนี้เนี่ย เรามีจรวดนะครับ จรวดพิเศษ ไว้ช่วยเหลือเครื่องบินนะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าบุกมาไหม แต่เราก็รอตั้งรับรอเขานะฮะ สิ่งที่เกิดไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น รอลุ้นไปด้วยกัน
Yeah.
ยิงไปก่อน เรามีทั้ง เอส สี่ร้อย แล้วก็จรวดริม เอส เอ็ม หก นะฮะ โอ้โหโคตรเฟี้ยว แล้วก็มาเถอะครับ ยิงทิ้งหมดอะไม่สนใจอะ <laughs> เออ เอาเรื่องเว้ย ไม่ ไม่มีใครโผล่มาเลย มาแล้วเครื่องบินมาแล้ว มาแล้ว เอาไงฮะเนี่ย ยังไงก็บอก ยังไงก็บอก ไม่ใช่ให้หลอก อย่ามาหลอกฉันเลย ทำไมเครื่องบินมัน อ๋อ มันมีเครื่องบินลำเดียว ที่เหลือเป็นเรือนี่นั่นเลยเนี่ย เรือตัวเยอร์เนี่ย มาดิครับ ยิงเช็คหน่อย ยัง ยังไม่มีใครโผล่มา เพื่อความรวดเร็ว นี่ไง เจอแล้วอุชเคาะมาดิ จะยิง ซี วี ฉันไม่ ฉันไม่ให้ยิงง่ายๆหรอก จุดพลุก่อน นั่นแหละ เสร็จฉัน เจ็บ เจ็บแน่ๆ บอกเลย มา จะถอยไปไหน มันถอยว่ะเฮ้ย เบ๊ะ เหลืออีกนิดนึงเครื่องบินไปซ้ำหน่อย เฮ้ย สองพันหน่อนี้เขาไปทำอะไรกันอยู่วะ อาชิบหายแล้วเรือสามลำ งานเกิดแล้ว ไม่เคยเล่นด้วยความสบายใจเลยเวลาเล่นเรือลำเนี้ย <laughs> เอาเรื่องตลอด มาสู้ขัดใจเว้ยมีน้อยใช้น้อยมีเยอะใช้เยอะจรวดที่มียัดแม่งให้หมด สองแสน จะจบเพราะไหร่ damage ตานี้ฉันว่าฉันน่าจะน้อยมากแหละ <laughs> เอาฝั่งซ้ายสามลำเอาไงดี ยิงเช็คไปก่อนโดนด้วย มันยิงอะไรของมันวะนะ เราพยายามเคลียร์เครื่องบินท้ายๆให้นะฮะ อย่าหิวบอลอย่าหิวบอลอย่าหิวสามลำบอลบอลอย่าหิวบอลอย่าหิวอย่าหิวบอลไอ้บ้าเอ้ย ยิงตัวหลังกันดิ อย่าหิวแตกไหม ไม่แตกด้วยโอเคให้เพื่อนไปแล้วกัน อย่าหิวบอลสามลำบอล แหม่เล่นไปแลมโบ้อีกแล้ว นี่ไงนี่ไงใครยิงวะน่ะ ยิงระเบิดใส่เราทำไม ยิงฮะ อย่าห้าวพี่เรือทองนะน้อง ให้เกียรติเรือทองสองหมื่นห้าพันทองนิดนึงไอ้บ้าเอ้ย ทำอะไรให้เกียรติพี่นิดนึงนี่ไงไงเสร็จแล้วหนึ่ง ยังยังอุชคอฟนั้นยังฝืนอยู่เอาปะล่ะ นี่ไงบางก็บางจะห้าวใส่พี่อีก แตกไปซะไอ้หนู เบ๊ะเขาให้ ลำที่สองเป็นของเรา ยังไงไรเดอร์ทำไมนี่สามลำทำอะไรผมไม่ได้นะเนี่ย เอาเรื่อง เอาเอาเอายังไง มันไม่โผล่มาวะไปก็ได้วะ หลบแบบดิจิตอล ดิจิตอลอะไร อ่ะรอรอรอ แต่มันเห็นเราอยู่มันคงไม่มาให้เรายิงหรอกมั้ง เคลียร์เครื่องบินช่วยเพื่อนก่อน จรวดเราเยอะ อ้าวเครื่องบินเพื่อนเอาไปเก็บไปแล้วโหเอ้ยขี้ลาดว่ะ เสียใจจบกันไปแล้วเหลือซีวีลำเดียวสามต่อสี่ชนะได้ไงวะเฮ้ยเกิน เอาว่ะ เอาเรื่อง ขยับไปหน่อย มันก็ไม่เอาเครื่องบินหนีนะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไปรุ่นโอ้โห เอส สี่ร้อยพี่คูลดาวศูนย์ที่เจ็ดวินะยิงแทบทุกวินะ เสร็จฉันแหละ เสร็จฉันเบ๊ะเขาให้โอ้โหอดแดกเลย โอ้เป็นไงเกือบล้าน ไม่ธรรมดาครับสำหรับ โปรเจกต์สองหนึ่งสี่ห้ายังไงใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็โชคดีเจอปืนครับผมสวัสดีครับ